สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิในตอนที่ 84 ครับชื่อตอนยังเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าเหล่าผู้มีบาดแผลครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับผมเรายังคงอยู่ที่การต่อสู้ระหว่างจิฮิโร่และซามูระนั่นเองครับซามูระก็ตั้งคำถามกับจิฮิโร่นะครับว่าฮะอะไรนะคิดจะหักดาบอาคมชิวจิอย่างนั้นเหรอซามูระเองก็สงสัยเลยครับว่าไอ้เจ้าจิฮิโร่เนี่ยมันยังปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับผมมันพูดจริงจังแค่ไหนนะครับแต่ในขณะเดียวกันซามูระเองก็กำลังครุ่นคิดในใจเหมือนกันนะครับว่าดาบอาคมที่ตีขึ้นหลังสงครามเนี่ยมันก็มีแค่ดาบอาคมเอ็นเทนเพียงแค่เล่มเดียวนั่นแหละนะถ้ามันจะกลายเป็นดาบอาคมสำหรับทำลายดาบอาคมเล่มอื่นๆฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คุนิชิเกะน่าจะคิดได้จริงๆนั่นแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วครับตัวซามูระเขาก็บอกกับจิฮิโร่นะครับว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะกับไอสิ่งที่จิฮิโร่พูดเนี่ยมันฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝันยังไงก็ไม่รู้นะแล้วลองคิดดูสิกับดาบโทบิมูเนะเล่มนี้เนี่ยนายเนี่ยยังสร้างรอยบิ่นไม่ได้เลยสักรอยเสียด้วยซ้ำไปนะแล้วจะไปทำลายดาบอาคมชิวจิได้จริงๆอย่างนั้นเหรอเพ้อฝันเกินไปแล้วแต่จิโร่นั้นก็พูดด้วยสีหน้ามุ่งมั่นนะครับว่าถ้าจะให้สร้างรอยบิ่นใส่ดาบของซามูระใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวจัดให้นะผมมันต่อจากนี้ต่างหากแล้วซามูระก็บอกครับว่ากับสิ่งที่จิโร่ทำอยู่นี้เนี่ยมันเป็นภาระจากอดีตจิโร่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบกรับหรอกนะแต่จิโร่ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของคุโรฮิระคุนิชิเกะเดี๋ยวเขาเนี่ยจัดการเคลียร์ปัญหานี้เองครับและแล้วทั้งคู่นั้นก็เริ่มที่จะปะทะต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งครับจิฮิโร่นั้นใช้พลังจากดาบอาคมเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วพุ่งเข้าไปหาซามูระครับแต่ซามูระก็ยังป้องกันได้อยู่นะตอนนี้จิฮิโร่สัมผัสรับรู้ได้เลยครับว่าพอซามูระเหวี่ยงดาบกลับเข้ามาเนี่ยมีจิตสังหารพุ่งถึงขีดสุดเลยล่ะครับนั่นแปลว่าครั้งนี้เนี่ยซามูระเนี่ยตั้งใจที่จะมาแย่งดาบเอนเทนไปจริงๆแล้วนั่นเองจิฮิโร่หลบดาบของซามูระและก็ไปที่ด้านหลังของซามูระพยายามที่จะโจมตีจากด้านหลังครับแต่ซามูระเนี่ยก็เรียกว่าไวมากนะผมพลิกดาบพลิกมือเนี่ยมาป้องกันการโจมตีจากด้านหลังได้ซะด้วยนะในขณะเดียวกันซามูระก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการเคลื่อนไหวของเจ้าจิฮิโร่เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันไม่เรียกว่าความเร็วแล้วนะหรือว่ามันจะเป็นการสลับตำแหน่งกันแน่เนี่ยและแล้วซามูระก็ได้เข้าใจครับว่ากับท่าที่จิฮิโร่ใช้เนี่ยครับผมมันเหมือนกับท่าอีกานั่นเองครับซามูระกำลังคิดว่าพลังนี้เนี่ยมันเป็นพลังพื้นฐานของดาบเอนเทนหรือว่าเป็นท่าอากาศที่จิฮิโร่เนี่ยดูดซับพลังของดาบอาคมซามูระไปกันแน่นะส่วนด้านจิฮิโร่ครับเขายิ่งต่อสู้เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีความคุ้นเคยกับดาบเอนเทนมากขึ้นไป เรื่อยๆครับเขาก็คิดในใจนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยยังไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้กับโทบิบูเนะที่ซามูระถือไม่ได้แล้วก็การที่จะไปหักดาบอาคมชิวจีเนี่ยมันคงเป็นเรื่องเพ้อฝันจริงๆได้แหละนะเพราะฉะนั้นนะเขาเนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้เห็นเองถึงพลังของดาบเอนเทนเขาจะพิสูจน์ว่าคนอย่างซามูระนั้นยังมีหนทางที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้การปะทะกันก็ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดครับซึ่งจิฮิโร่เองที่มีความมั่นใจเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆระหว่างการต่อสู้เนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยเขาต้องไหวแน่เขาต้องสามารถทำได้แน่ๆนะซามูระกับจิฮิโร่นั้นพุ่งปะทะใส่กันอีกครั้งหนึ่งครับและตอนนี้ครับเป็นทางด้านซามูระครับผมบอกว่าจะจัดการจิฮิโร่ให้อยู่หมัดแล้วนะแล้วเขาก็เล่นงานจิฮิโร่ซะจนกระเด็นไปเลยนะครับผมทำเอาดาบอาคมของจิฮิโร่เนี่ยหลุดมือไปเลยล่ะครับจิฮิโร่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทางด้านซามูระนี่แม่งก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ยนะจิฮิโร่นั้นกำลังจะหยิบดาบอาคมขึ้นมาแต่ปรากฏว่ามือของเขานี่เป็นแผลจ้า <laughs> เป็นแผลเลือดชุ่มมือเลยนะครับผมทำให้ณตอนนี้เนี่ยตัวจีโร่นั้นบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้มีเรี่ยวมีแรงที่จะจับดาบอาคมขึ้นมาได้แล้วซะด้วยนะตอนนี้มีฉากย้อนอดีตสั้นๆครับถึงตอนที่จีโร่เนี่ยมีการพูดคุยกับม้วนหมึกสีนิลครับตอนนั้นพวกเขาก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับขนนกเกี่ยวกับพลังของดาบซามูระนั่นแหละครับตัวจีโร่บอกครับว่าขนนกเนี่ยมันก็คล้ายๆกับปลาทองของเอนเทนนั่นแหละนะแค่มีใครมาโดนมาสัมผัสเนี่ยมันก็จะสามารถรับรู้รูปร่างโดยละเอียดไปถึงระดับพื้นผิวได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพแวดล้อมรอบๆเนี่ยอาจจะต้องรับรู้จากเสียงอุณหภูมิหรือกระแสอากาศแล้วภาพของพื้นที่นั้นเนี่ยมันก็จะผุดขึ้นมาตัวโลก็บอกว่านั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปโดนหรือสัมผัสขนนกของซามูระเนี่ยนั่นแปลว่าก็น่าจะพอสู้ไหวใช่ไหมล่ะแล้วการซ่อนเร้นของพวกม้วนหมึกสีนิลนี่นะมันก็เป็นวิชาที่สามารถขจัดความร้อนเสียงกลิ่นและจิตสังหารซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการมีอยู่ให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็หลอมรวมกับสภาพแวดล้อมได้และต่อให้ซามูระรับรู้ถึงพวกเขาได้นิดหน่อยจากกระแสลมที่โดนตัวแล้วก็แต่สำหรับคนที่มองไม่เห็นอย่างซามูระเนี่ยตัวตนของพวกเขาเองนั้นเนี่ยครับก็จะเป็นแค่เหมือนเงาลางๆแค่นั้นนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ครับผมในสภาวะความเป็นจริงครับเราได้เห็นแล้วครับว่าม้วนหมึกสีนิลนั้นเข้าร่วมต่อสู้แล้วล่ะครับมาช่วยจิฮิโร่ด้วยนั่นเองนะซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่เหมือนกับฉายเห็นถึงการรับรู้ของซามูระด้วยนะครับว่าเฮ้ยซามูระเนี่ยไม่ได้รับรู้ถึงม้วนหมึกสีนิลแบบเต็มตัวนะเหมือนกับเป็นเงาคนลางๆอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าเราม้วนหมึกสีนิลพวกนี้เนี่ยก็เรียกว่าพยายามที่จะหลบขนนกนะครับผมทำให้การสัมผัสรับรู้ของซามูระเนี่ยมันไม่ได้ครบถ้วนแบบ 100% นั่นเองครับซามูระเองตอนนี้กำลังคิดครับว่าถ้าเขาไม่จดจ่ออย่างเต็มที่นะครับไอ้พวกม้วนหมึกสีนิลนั้นมันก็จะหายไป และวิธีที่พวกบ้วนหมึกสีดินใช้ในตอนนี้เนี่ยก็คือมาโจมตีแล้วก็ถอยกลับมาโจมตีแล้วก็ถอยกลับด้วยนะภาพตัดมาที่อิโอริด้วยครับอิโอริเองเรียกว่ายืนตาค้างนะครับผมเฝ้าดูการต่อสู้ครั้งนี้อยู่ด้วยเหมือนกันครับตอนนี้จีโร่เนี่ยกำลังจะจับดาบอาคมครับแล้วก็ใช้ท่าอากะวิหกเพลิงครับเป็นวิชาที่ตัวจีโร่เนี่ยก๊อปปี้มาจากดาบซามูไรนั่นเองครับตัวจีโร่เนี่ยพยายามที่จะฟื้นฟูแล้วก็รักษามือตัวเองนั่นเองแต่ซามูไรก็วิเคราะห์ครับว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันจะต้องใช้ประสาทสัมผัสที่ไม่คุ้นเคยไม่มีทางที่อยู่ดีๆจีโร่เนี่ยจะใช้วิชานี้ได้แบบคล่องแคล่วขึ้นมาแบบปุบปับหรอกนะแผลของจีโร่นั้นลึกลงไปถึงกระดูกเลยเพราะนั้นกว่าที่จะรักษาเนี่ยได้อย่างเร็วที่สุดเลยก็คงกินเวลาไป10กว่าวินะซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยพวกบ้วนหมึกสีนิลเนี่ยจะซื้อเวลาให้กับจิฮิโร่นั่นเองส่วนทางด้านโลครับระหว่างการต่อสู้นะครับผมเขาเองก็เรียกว่างงๆเหมือนกันนะครับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้ท่าวิหกเพลิงเนี่ยมันควรที่จะรักษาตาของซามูระได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซามูระรักษาตาให้หายได้เนี่ยแม้แต่ม้วนหมึกสีนิลเนี่ยมันก็ไม่ใช่คู่มือของซามูระเสียด้วยซ้ำไปครับแต่ทำไมซามูระเนี่ยถึงไม่ยอมรักษาตาตัวเองนะตูโลก็เลยบอกกับซามูระไปนะครับว่าซามูระเนี่ยกลัวที่จะเห็นอนาคตที่ตัวเองจะมีชีวิตอยู่ขนาดนั้นเลยหรือไงฮะแต่ซามูระก็บอกว่าถ้าพูดถึงอนาคตที่เขามีชีวิตอยู่แล้วก็เขาน่ะเห็นมาหมดแล้วยังไงล่ะแล้วซามูระนั้นครับก็ใช้พลังบางอย่างของดาบอาคมเขานะครับผมก่อให้เกิดแรงระเบิดปะทุออกมาครับเล่นงานพวกบ้วนหมึกสีนิล3คนซะจนกระเด็นไปเลยล่ะครับในจังหวะนี้เนี่ยตัวซามูระคิดว่าเขาเนี่ยกำลังได้เปรียบในการต่อสู้แต่ตัดมาที่ทางด้านจิฮิโร่ครับผมจิฮิโร่นะตอนนี้เนี่ยอ้อมมาที่ด้านหลังซามูระเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ จีโร่คือเลือดมันยังชุ่มมืออยู่เลยนะครับผมจีโร่เนี่ยยังไม่ได้ทำการรักษามือแต่จีโร่นั้นกำลังจะใช้พลังทั้งหมดของเขานั้นไปกับการโจมตีนั่นเองครับจีโร่บอกว่าต่อให้พวกเราเนี่ยจะมีบาดแผลเต็มตัวก็ช่างมันสิตัวจีโร่นั้นก็ทุ่มกำลังในการโจมตีใส่ซามูระครับซามูระนั้นเอาดาบอาคมมาป้องกันการโจมตีของจิฮิโร่ได้แต่ภาพที่เราเห็นครับผมนับว่าน่าเซอร์ไพรส์ครับเพราะเราก็จะเห็นว่าดาบอาคมของซามูระเนี่ยเริ่มมีรอยบิ่นมีรอยแตกร้าวแล้วล่ะครับ เอาว่ะจีโร่มันพูดจริงทำจริงนะผมกำลังจะทำลายดาบของซามูระซะแล้วครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับคากุระบาจิในตอนที่ 84 ครับแต่อันนี้ก็ต้องขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับคือตัวจีโร่ถ้าเป็นไม่ได้เอาแค่ให้ดาบนี้แบบว่ามันบินบินก็พอนะมึงไม่ต้องไปทำลายแบบให้ดาบมันหักพังเสียหายก็ได้นะเพราะว่า ซามูระมันเก่งมันยังเป็นกำลังลบได้นะถ้ามึงไปทำดาบซามูระพังแล้วเดี๋ยวซามูระไม่มีบทมาไม่เอานะผมยังอยากเห็นซามูระต่อสู้อยู่นะซามูระมันเฟี้ยวดีนะอ่ะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ